รอติดตามเรื่องของแผน stimulus
ครับ
นะฮะที่จะกระตุ้นเรื่องของการลงทุนภาครัฐ
ครับ
การลงทุนภาคเอกชนต่างๆก็มูลค่าค่อนข้างใหญ่
ครับ
อือฮึ
ครับ
สาม trillion
อืม
ครับ
อ่าแต่ว่าคืนนี้มันน่าจะมีข่าวบวกและข่าวลบผสมผสานกันอยู่ข้างใน
ครับ
ใช่
ข่าวบวกคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจะช่วยผลักดัน
ครับ
จี ดี พี แต่ข่าวลบตลาดตลาดหุ้นสหรัฐคือแผนภาษี
อืม
อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าการที่จะกระตุ้นเนี่ยรอบนี้คงต้องให้เอ่อ มีคนจ่ายภาษีเพิ่มอ่ะ
ครับ
ถูกไหมเพราะก่อนหน้ามันเป็นแผนพวกเอ่อเกี่ยวกับโควิด
ครับ
เยียวยา
อ่าอันนั้นก็เทเต็มที่แต่ตอนนี้มันถ้าจะมีแผนอะไรออกมาเนี่ยมันต้องมีการเพิ่มรายได้ให้กับภาครัฐเพราะฉะนั้นคืนนี้สหรัฐคงจะมีแผนที่เป็นบวกและลบมาเนอะ
ครับ ใช่ ครับ
ก็ดูกันไป
ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับคน
ครับ
ครับ
ที่ได้รับเชิงบวก
อืม
แน่นอนว่าทุกครั้งที่มีการกระตุ้นเรื่องของ infrastructure ต่างๆเนี่ยก
อ่า
ครับ
ลุ่มที่ได้ประโยชน์โดยตรงคือกลุ่ม
อืม
material
ครับ
ใช่
วัสดุก่อสร้าง
ใช่สินแร่เหล็ก
ครับ อืม
ใช่ครับ
วัสดุก่อสร้างพวกเรือต่างๆ
ครับ ปูนซีเมนต์อืมครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นพวกบ้านปู
ครับ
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 ใช่ไหมเอ่อกลุ่มเหล็กทั่วโลกกลุ่มเดินเรือทั่วโลกมันขึ้นเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ครับ
นอกจากจะเก็งเรื่องของเงินเฟ้อที่มาหนุน commodity ก็มาเก็งควบคู่ไปกับแผนของคุณไบเดน
ครับ
ใช่
อ่าส่วนกลุ่มที่อาจจะเป็นลบคือพวกเอ่อบริษัทที่เป็นเอ่อบริษัทจดทะเบียน
ในสหรัฐ
ในสหรัฐที่อาจจะโดนเรื่อง
ครับ
tax ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกลุ่ม tech ในสหรัฐเนี่ยมันย่อแล้วขึ้นเด้งแล้วมันย่อเด้งแล้วมันย่อไปไม่ไกลไงเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยหุ้นบางตัวเขาก็แบบผลประกอบการกำไรก็มันไม่เยอะอยู่แล้วปริ่มน้ำอยู่
อือฮึ ใช่ ใช่ ปิ่มปิ่มน้ำอยู่
ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าหุ้น
ครับ
tech จึงยัง underperform
ครับ
ครับ
และ commodity ทำไมยังเด่นต่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูองค์ประกอบทั้งหมดเชื่อมโยงกับหุ้นไทยรายตัว
อือฮึ
คนที่อาจจะได้รับผลกระทบเชิงลบ
อ่าเชิงลบก่อน
บ้างก็อาจจะเป็นตัว
ครับ
ไอ วี แอล
ครับ
อ๋อเขามีอยู่ที่นู่นเหรอ
เพราะมี บริษัทจดทะเบียนอยู่ในสหรัฐ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามผลลบมันก็จะไม่ได้ลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเ
ค
ครับ
พราะว่าถ้ามีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ
รับ อืม
เศรษฐกิจดีคนบริโภคมากขึ้นเขาก็จะได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นมันก็จะดุลกัน
ครับ ครับ
อืม
มันก็จะดุลกันนะครับแต่แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีในสหรัฐก็จะเป็น ไอ วี แอล
อืม
ครับ
ครับผม
นะครับ
อืม
อืม
นะฮะน่าสนใจเลยเพราะว่าผมมาดูตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยถ้าเกิดแยกเป็นราย
ครับ
sector เนี่ยเอ่อถ้าดู year to date เนี่ยกลุ่มที่เด่นที่สุดคือ energy นะครับกลุ่ม
ครับ
อืม
ที่สองคือ financial นะครับอันนี้อยู่ในแง่ของ
ครับ
year to date แต่ว่า กลุ่มที่ตามมาคือกลุ่มในเรื่องของ material ครับพี่อันพี่วัน
อ่า ใช่ครับ
อืม
material แล้วก็ industrial เนี่ย
อืม
ครับ
นะครับก็เด่นเป็นอันดับสามอันดับสี่เลยในเอส
ครับ
แอนด์ พีห้าร้อย
อืม ครับ
นะครับ
เอ๊ะคุณก่อสมมติถ้าเราดูพวก อี ที เอฟ พวกอะไรพวกนี้ที่มัน
ครับ
เชื่อมกับ material อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
มันมีไหม อี ที เอฟ sector material อะไร
น่าจะมีนะครับส่วนใหญ่คือเพราะว่าอย่างตัว financial เนี่ยเราก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับงั้น
มีนะ น่าจะมีอยู่ อืม ครับ
ครับ
ผมว่า อี ที เอฟ ที่เป็น material ก็น่าจะมีด้วยเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
อืม
โอเค
นะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็คืนนี้ติดตามแผนคุณไบเดนเพราะฉะนั้นตลาด
ครับ
อันว่าคงเลิกตอบรับเชิงบวกเชิงลบเป็น เป็นรายตัว
ใช่
เป็นรายตัวมาก
เป็นรายตัวมากกว่า
ครับ
ครับผม
นะครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยอาจจะเห็นกลุ่มที่ที่เด่นเพิ่มเติมเนี่ยถ้าเกิดว่าดูเป็นรายยิบย่อยของ sector เนี่ยก็จะมีกลุ่มสายการบินกับกลุ่มยานยนต์ด้วย
ครับ
ครับ
อืมครับ
นะครับ ก็เอ่อเป็นลักษณะของการความคาดหวังเชิงบวกแหละเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อเปิดรับพวกเนี่ยหลังบ้านเราก็มีแผนนะครับของเขาก็เริ่มเปิดให้มีการเดินทางกันเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผม